สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Wimol Tapae นะครับ ผมบอสนะครับ ก็ผมชื่อบอสเนาะร้านก็คือวิมลท่าแพนะครับ วิมลท่าแพเชียงใหม่นี่คือชื่อร้านเนาะคนรีวิวหรือว่าผมเนี่ยชื่อบอสนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัว Titoni Master Series นะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็คือผมเคยหยิบมาให้เพื่อนๆดูแล้วแหละนะครับ แต่มันจะเป็นเรือน Limited หน้าสีเขียว ผมก็เลยย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนของผมเนาะผมก็รู้สึกว่า จริงๆอะคนก็ชอบกันนะ แต่ผมกลับมาดูคลิปของตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่า กล้องหรือว่าในมุมมองมันค่อนข้างที่จะตัดแสง มันทำให้ตัวหน้าตาเนี่ยดูไม่ชัดนะครับ พอมาคลิปนี้เนี่ยผมรับรองว่าเพื่อนๆจะเห็นใน detail ของหน้าตา แล้วก็รวมถึงความสวยงามของตัวเครื่องได้อย่างชัดเจนแน่นอนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า Titoni เนี่ยมันเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ดีมากยี่ห้อหนึ่งนะครับ ใครที่แบบอยากใช้นาฬิกาเรือนเดียวจบแบบยาวๆเนี่ย Titoni เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังเลย ส่วนใหญ่อะ Titoni เนี่ยถ้าเป็นในนาฬิกาแบบ ของผู้ชายที่ผลิตออกมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะเขาจะเน้นในแนวแบบ ไม่ค่อยให้ตกรุ่นอะมันจะเป็นออกแนวคลาสสิกที่โดดเด่นที่สุดนะ จะเป็นพวกคลาสสิกแล้วก็เป็นพวกแบบ ที่มันไม่ค่อยอิงกับแฟชั่นเท่าไหร่ อย่างตัวเนี้ย Master Series เนี่ยคือทำออกมาเป็นนาฬิกาทรงกลม หน้าตาดูง่ายๆหน่อยเน้น ภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า Master Series เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวัง วันนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นตัวหน้าปัดสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีตัวหน้าปัดสีดำด้วย เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูนะครับ หลังจากที่เราดูหน้าเขียวไปนะครับ หน้าเขียวตัว Limited ตัวก่อนหน้านั้นที่ผมเคยรีวิวไปที่เป็น Limited 100 ปีนะ ตัวนั้นจะไม่มีของแล้วนะครับ แล้วก็จะหาของไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งหมดแล้วนะ ก็เรามาดูในตัวปกติตัวนี้ยังพอมีของอยู่นะครับ เริ่มแรกเลยเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูใน detail ต่างๆ ผมพาไปดูในพิกัดตัวเรือนกันก่อน ผมชอบย้ำมากๆนะครับ เวลาเราดู case size ตัวเรือนเนี่ยเราอย่าเรียกว่าหน้าปัดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหน้าปัดกับตัวเรือนเนี่ยมันคนละอย่างกัน หน้าปัดคือส่วนของหน้าปัด ตัวเรือนของคือส่วนของตัวเรือนนะครับ อย่างตัวเนี้ยถ้าเราพูดถึงหน้าปัดเนี่ยกับตัวเรือนเนี่ยบางทีมันอาจจะมีไซส์ที่ใกล้ๆกัน เพราะว่าตัวเนี้ยมันโชว์หน้าปัดค่อนข้างเต็มนะครับ ส่วนถ้าเป็นนาฬิกาพวกนาฬิกาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยหน้าปัดของเขาเนี่ยจะเล็กกว่านะครับ ตัวเรือนเขาจะกว้างกว่า ให้เราเรียกเป็น case size เป็นตัวเรือนดีกว่านะครับ ตัวนี้จะตัวเรือนมาเพียงแค่ 41 มิลนะครับ แล้วก็ lug to lug จะอยู่ที่ 48 มิล ความหนาของเรือนนี้มาเพียง 11 มิลเท่านั้น แล้วก็หูสายมาเป็นเบอร์ 21 น้ำหนักของเขาเนี่ยจะมาอยู่ใน พิกัดอยู่กลางๆนะครับ อยู่ที่ 162 กรัม นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเดินเครื่องด้วยเครื่อง SW200-1 นะครับ การสำรองพลังงานสูงสุดอยู่ที่ 40 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เป็น chronometer ด้วย แล้วก็ได้ใบรับรอง COSC เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ SW2001 200 เนี่ยก็ base ของเขาก็คือเป็นพวก ETA 2824/2 นะครับ ก็มั่นใจในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานนะครับ ตัวนี้จะเป็น 28800 นะครับ นี่คือความถี่ของเขานะครับ การเดินอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเดินละเอียดกว่าเรือนทั่วไปนิดนึงนะครับ ก็ยังไม่ถึงกับขั้นเป็น high beat นะ ก็อยู่ในระดับ range ในระดับกลางๆอยู่นะครับ ก็ข้อดีของนาฬิกา chronometer เนี่ยคือไม่ว่าจะ เราจะใส่ยังไงนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนาฬิกาที่ผ่านการรับรองเนี่ยมักจะเดินตรงมากนะครับ อย่าง chronometer เนี่ยเขาก็จะให้การันตีได้เลยว่าจะอยู่ที่-4 บวก6อยู่ประมาณนี้นะครับ วิต่อวัน ย้ำนะครับว่าวิต่อวันนะครับ ถ้าเกิดเราเอามาเครื่อง test นาฬิกาเรื่องความถี่หรือว่าเรื่องอัตราการคลาดเคลื่อนอย่างเครื่องตัวนี้ที่ผมเคยเอามาให้ดูเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าถ้าเราดูจนจบเนาะ ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ หงายบ้าง ตะแคงบ้าง คว่ำบ้างนะครับ ก็จะคงที่อยู่ประมาณบวก5 ลบ5 อะไรประมาณนี้นะครับ อยู่กลางๆประมาณนี้นะครับ ก็ การที่เราจะเอามาเข้าเครื่องทดสอบแบบนี้นะครับ เพื่อนๆต้องมีในกำลังของนาฬิกาเนี่ยต้องมีกำลังลานหรือว่าการสำรองพลังงานที่อยู่ในระดับ เกินขีดกลางขึ้นไป หมายถึงว่าสมมติอย่างตัวเนี้ยสเปคบอก 40 ชั่วโมง มันก็ต้องอยู่ประมาณ 30 ชั่วโมงโดยประมาณ เราถึงจะได้วัดค่าที่แม่นยำที่สุดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเอานาฬิกาหยุดเดินเลยเนี่ย เอามาวางเลยเนี่ย แล้วให้มันกำลังเพิ่งเดินโดยการแกว่งนิดเดียวเนี่ย เวลาเราเอามาทดสอบเวลาเนี่ย บางทีเนี่ยมันอาจจะ คลาดเคลื่อนได้เยอะนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่กำลังของนาฬิกาด้วยนะครับ ก็ถึงบอกนะครับ ถ้าเกิดเราเอามาเข้าเครื่องแบบนี้ คือ หลายเครื่องเหมือนกันนะครับ ที่ผมไม่กล้าเอามาเข้าเครื่องเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่เครื่องแบบเขาไม่เจ๋งจริงๆเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นอัตราการเหวี่ยงของตัวความคลาดเคลื่อนนะครับ จะไม่เป็นแบบนี้นะ แบบนี้ค่อนข้างที่เป็นเส้นตรง คือถือว่าแจ่มมากๆแล้วนะ ถ้าเกิดเราเอาเครื่องที่แบบมีอัตราการคลาดเคลื่อนที่เยอะๆหน่อยเนี่ย เวลาเราเอามาดูในมุมต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมุมคว่ำมุมตะแคงมุมหงายเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นอัตราความที่มัน ต่างชั้นกันค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเรือนนี้เพื่อนๆก็สบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ ในเรื่องของการเดินตรง คือถ้าเราใส่เรือนนี้ทุกวันเนี่ย ผมกล้ารับประกันเลยเดือนนึงเราปรับเวลาแบบนิดเดียวอะ คือเดือนนึงก็ พี่ว่าไม่น่าเกิน 3 นาทีโดยประมาณนะ ต่อเดือนนะ ถ้าเราใส่ทุกวันเราจะเห็นชัด แต่ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาอัตโนมัติส่วนใหญ่อะ ถ้าเกิดเราใส่ทุกวันเอาจริงๆนะ น้อยคนเนี่ยจะใส่ทุกวันนะครับ นอกจากจะเห่อหรือว่าจะชอบเลยนะจริงๆนะครับ อย่างลูกตัวเนี้ยก็อาจจะเหมาะกับใส่ทุกวันได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็โดยส่วนใหญ่ถ้าใครมีนาฬิกาอัตโนมัติแล้ว โดยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยมีเรือนเดียว เขาจะแบบ สลับกันใส่กันนะครับ โดยส่วนใหญ่นะ แต่ถ้าเกิดมีเรือนเดียวเนี่ย โครโนมิเตอร์ก็ตอบโจทย์มากนะครับ เพราะว่าเราจะอ่านค่าเวลาได้ไม่ค่อยคลาดเคลื่อนเลยนะครับ อันนี้คือ หน้าน้ำเงินนะครับ แล้วก็ที่ผมอยากพามาดูก็คือหน้าสีดำนะครับ หน้าสีดำเนี่ยสวยไม่แพ้กันนะครับ สวยไม่แพ้กันนะครับ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาใส่ทำงานนะครับ ใส่ออกงานนะครับ ต้องการความที่มันเป็นพรีเมียม luxury นิดนึงนะ อยากแบบได้แบรนด์ที่แบบมีชื่อเสียงหน่อยนึงนะครับ ก็ถ้าพูดถึงบ้านเราเนี่ยแบรนด์ Titoni เนี่ยอาจจะรู้จักในกลุ่มคนที่น่าจะเกิน 40 ขึ้นไปนะครับ โดยหลักๆเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงวัยรุ่นสมัยนี้นะ อาจจะเห็นในแบรนด์นี้แบบนึกว่าเป็นแบรนด์จีนอะไรเงี้ย เพราะว่า Titoni เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งที่โปรโมทหรือว่าทำโฆษณาเนี่ย เกี่ยวกับทางประเทศจีนเนี่ยคือกลุ่มลูกค้าหลักของเขาเลยนะครับ ซึ่งก็คือว่า เป็นแบรนด์สวิสที่ไปทำตลาดในเมืองจีนได้ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับ ก็ แบรนด์ Titoni ตอนนี้อาจจะเห็นพวกใน King Power อะไรอย่างนี้อาจจะเห็นอยู่นะครับเพราะว่ากลุ่มลูกค้าเขาอยู่ตรงนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์หนึ่งที่แสดงถึง เป็น Swiss made ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ในตัว Master Series เนี่ยก็คือเขาเน้นประสิทธิภาพของเครื่องนะครับถ้าเราดูในส่วนของตัวหน้าปัดจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น detail ของตำแหน่ง lume ตำแหน่งขีดต่างๆเนี่ยก็ผมว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะพรีเมียมแล้วก็ละเอียดมากนะครับถึงแม้ว่าเราจะเห็นหน้าปัดแบบ clean clean clear ดูง่ายๆอย่างนี้นะครับดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูตามตำแหน่งขีดต่างๆแล้วเนี่ยการเล่น detail ต่างๆของตัวขีดตำแหน่งฟอนต์ต่างๆนะครับรวมถึงในช่องจานวันที่ต่างๆเนี่ยรวมถึงเม็ดมะยมด้วยเนี่ยเราจะเห็นถึง detail ที่เขาใส่ใจในความที่มันเรียบง่ายแบบนี้มากๆเลยนะครับก็ราคาป้ายของเรือนนี้มาก็อยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะถ้าเทียบกับในแบรนด์สวิสทั่วไปก็อยู่ในประมาณ 60,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือราคาป้ายแหละนะครับถ้าเราซื้อจริงๆก็อยู่ประมาณแบบ ทำส่วนลดได้อยู่นะครับยังไงลองสอบถามกันเข้ามานะครับบอกเลยว่า Titoni เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะแล้วก็ใน detail ต่างๆเนี่ย กลางคืนโดยเฉพาะในตอนส่วนของกลางคืนของเรือนนี้ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาเดรสที่ใส่ในกลางคืนเนี่ยใส่ออกงานได้เห็นค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะเรือนนี้นะถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดี เข็มชั่วโมงนะครับเข็มนาทีนะครับตัดกับขีดต่างๆเนี่ยทำได้ออกมาอย่างชัดเจนนะครับแบรนด์นะครับเป็นดอกบ๊วยนะครับก็สื่อถึงความที่มันเป็นแบรนด์ของ Titoni แบบแบรนด์เก่าแก่ได้อย่างชัดเจนมากนะครับรวมถึงในส่วนของเม็ดด้วยนะครับที่ทำออกมาเป็นลักษณะเป็นเม็ดแบบ ทำเป็นทับทิมเม็ดทับทิมสีเขียวนะครับแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยจะขัดเงาทั้งหมดนะครับรู้สึกถึงความแวววาวความ ที่เป็นนาฬิกาหรูได้อย่างเต็มเปี่ยมนะครับก็ จุดเด่นของ Titoni ของ Master Series เนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของตัวหูสายด้วยนะครับหูสายของเขาเนี่ยจะทำมาค่อนข้างที่จะทำออกมาให้มันเข้ากับตัวส่วนของตัวสายนะครับก็ให้ feeling ของการเล่นแสงเล่นเงาได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นในส่วนของสายแล้วก็บานพับที่เป็นแบบปีกผีเสื้อนะครับกับโลโก้แล้วก็ชื่อแบรนด์ของเขาก็ค่อนข้างที่จะดูเนียนตาดีนะครับ นี่นะครับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะ หรูหรานะครับหรูหราเป็นนาฬิกาเดรสที่ดูหรูหราเลยทีเดียวนะตัวฝาหลังฝาเครื่องเนี่ยก็แสดงกลไกการทำงานของตัวเครื่องได้อย่างดีเยี่ยมนะครับใครที่ชอบดูกลไกนาฬิกานะครับชื่นชอบในนาฬิกาอัตโนมัตินะครับ ก็ดูเครื่องตัวนี้ก็รู้สึกมีความสุขแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น detail ของการขัดเครื่องนะครับ detail การทำฝาหลังนะครับก็ชัดเจนหมดนะครับตัวนี้จะเป็นฝาน็อตนะแต่ก็รับรองได้เลยว่าสเปคที่เขาบอกมากันน้ำ100 เมตรเนี่ยเพื่อนๆสบายใจหายห่วงได้เลย นะครับทั้ง2อย่างเป็นกระจก sapphire หน้าหลังอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าแจ่มแจ่มมากนะครับ ใครที่ชื่นชอบในแนว Master Series นะครับ หรือว่านาฬิกาออกแนว Dress ไซส์ประมาณ 40-41 นะ ก็อย่างที่ผมเคยเล่าไปเนาะ ถ้าเป็นนาฬิกาไซส์ประมาณ 41 เนี่ย ข้อแขนก็น่าจะอยู่ประมาณ 7 นิ้วโดยประมาณถึงจะสวยนะครับ แต่ถ้าเกิดเล็กกว่านี้ผมก็รู้สึกว่าต้องหาประมาณแบบ 40 มิล หรือว่าเล็กกว่านี้นิดนึงจะสวยกว่า แต่ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบนาฬิกาแบบ ไซส์มาตรฐานเนี่ยเรือนนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ถึงกับว่ามันเป็นนาฬิกาเดรสที่ใหญ่เกินไป โดยส่วนใหญ่นาฬิกาเดรสจริงๆเนี่ยมันไม่ควรจะเกิน 42 นะครับ ถ้าเกิน 42 ไปเนี่ยก็จัดว่าน่าจะเป็นออกแนวสปอร์ตไปละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของตัวเรือนนี้นะครับ อย่างที่ผมใส่อยู่บนข้อมือตอนนี้ก็ให้ feeling ที่ค่อนข้างดูหรูเลยนะครับ โดยเฉพาะหน้าน้ำเงินเนี่ย คือบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบหน้าน้ำเงินเนี่ย คือสีของเขาเนี่ยไม่ค่อยแจ่ม แบบว่าไม่ค่อยเด่นอะคือมันจะดูออกแนว luxury อะแบบแล้วก็ไม่จางจนเกินไปนะครับ เวลาใส่อยู่บนข้อมือเนี่ยบางมุมเนี่ยก็ไม่ถือว่าโดดเด่น แต่ก็บางมุมเนี่ยก็เวลาเรามาดูบนข้อมือเนี่ยมันก็จะรู้ feeling แบบเอ้ยนาฬิกาเรือนนี้แบบดูหรูจริงๆนะครับ สีคือค่อนข้างสวยเลยนะครับ อันนี้คือสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีสีดำที่เพื่อนๆดูเมื่อกี้เนาะก็อยู่บนข้อมือก็ให้ feeling เป็นนาฬิกาแบบใช้ได้ทุกวันนะครับ หน้าปัดโทนสีดำเหมาะกับทุกๆไลฟ์สไตล์นะครับ ไม่ว่าเราจะใส่สูทสีอะไร หรือว่าจะไปงานแนวไหนเนี่ยสีดำผมว่าก็จะเป็นเรือนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะได้หลายแนวนะครับ ได้หลายแนวเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Titoni นะครับ แต่ก่อนจากกันเนี่ยผมพาไปดูในส่วนของตัวใบประกันของเขาก่อนนะครับ ตัว Titoni เนี่ยถ้าเป็นในส่วนของตัวใบประกันเนี่ยเขาจะมาเป็นเล่มแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล่องที่เราเคยเห็นอยู่แล้วเนาะค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็สวยงาม ในส่วนของใบประกันก็จะมี Certificate นะครับ บอกว่าเรือนนี้เป็นเรือนเลขอะไรนะครับ ใบรับรองเขาถูกรับรองมาแล้วนะครับ แล้วก็ใบรับประกันก็เป็นการการันตีที่ 2 ปีนะครับ เป็นแบบ มีปัญหาอะไรก็สามารถ service ได้ที่ศูนย์ไทยเลยนะครับ Titoni มีศูนย์ไทยนะ ก็เราสามารถ service ได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อนาฬิกากับผมเนี่ย ก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ ผมทำเรื่องให้หรือว่าถ้าเกิดมันไม่มีอะไรมากมายทางร้านก็จะจัดการให้เองอย่างรวดเร็วนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อทางผมได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เขาแถมมาให้นะครับ แล้วในส่วนของตัวกล่องที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็จะเหมือนกับเจ้าตัว Limited เลยนะครับ วันนี้ไม่ได้หยิบกล่องมานะ ค่อนข้างใหญ่นะครับ เขาก็จะมีแบบ เป็นแบบ บอกนิดนึงว่ามันเป็นการันตีมันอะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมีหลายภาษานะครับผม ก็เอาไว้ดูกันเนาะ แบรนด์ Titoni เนี่ยก็เป็นแบรนด์หนึ่งนะ ผมกล้าบอกได้เลยว่าถ้าใครที่ ใช้อยู่เนี่ยผมรับรองว่าก็ยังจะใช้อยู่ถึงตอนนี้แหละนะครับโดยส่วนใหญ่อะถ้าเกิดเราเห็นคนที่ใช้แบรนด์ Titoni เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ยังไงอะคิดแล้วคิดอีกอะก่อนจะใช้เงินเพราะว่าแบรนด์ Titoni เป็นแบรนด์หนึ่งที่เวลาเราใช้ซื้อครั้งหนึ่งเนี่ยซึ่งแบบมันจะอยู่กับเราได้แบบนานมากๆอย่างลูกค้าของผมเนี่ยซื้อนาฬิกา Titoni จากผมไปแบบเป็น10ปี20ปีอย่างเงี้ยบางทีแบบเอาเข้ามา service มาปรับตั้งเวลาเนี่ยบางทีก็แบบจนลืมไปเลยนะครับซึ่งก็อย่างรุ่นยอดนิยมที่เรารู้จักกันทาง Titoni ก็พวกแบบ Cosmo King Cosmo Queen หน้าพลอยหน้าเพชร อะไรต่างๆที่เป็นขอบหยักอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ยอดนิยมในสมัยนั้นเหมือนกันนะครับตอนนี้แบบ ผมก็จะทยอยหยิบมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นของ Titoni นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะถูกใจกับตัว Master Series ในหน้าตาปกติกันนะครับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อกับผมได้เลยนะครับแล้วก็ใครสนใจก็อยากผ่อนชำระก็เพื่อนๆสามารถไป ติดตามทาง Shopee ได้เหมือนกันตอนนี้ผมมีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าน้ำเงินหน้าดำหน้าเขียวหน้าเทาหน้าขาวลองไปดูรูปได้นะครับแล้วก็ไปกดติดตามเพื่อรับโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมนะครับใครสนใจการผ่อนชำระก็ทำผ่าน Shopee ได้เลยนะครับใครต้องการราคาพิเศษก็สะดวกโอนเงินก็ทักแชทมาหรือว่าทักไลน์มาท้ายคลิปนะครับสแกน QR Code ท้ายคลิปนะครับก็ฝากไว้เท่านี้แหละนะครับผมสวัสดีครับ